สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับตามไปดูตามไปแดกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะมีคนถามในเพจเข้ามาเยอะมากนะคะว่าโครงการคนละครึ่งเราสามารถจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าร้านไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง หรือร้านที่เรารู้มาว่าร่วมโครงการอาจจะไกลบ้านเรานะคะ วันนี้นะคะตามไปดูตามไปแดก by pizzy นะคะ มีวิธีการเช็คว่าร้านไหนเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ก่อนอื่นเราก็ไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะคะ เปิดแอปขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่รหัสผ่านนะคะ หรือว่าใช้ Finger Scan นะคะ ไปที่ G Wallet ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สมัครเข้าสิทธิ์คนละครึ่งได้แล้ว แล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วเรียบร้อยนะคะ สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% เมื่อจ่ายผ่านร้านค้าที่ร่วมโครงการก็จะโผล่เข้ามาในแอปของเรานะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่เงินคงเหลือของเรานะคะ ยอดเหลือเท่าไหร่ สิทธิ์ที่ใช้วันนี้เท่าไหร่นะคะ เขาจำกัดให้ใช้แค่วันละ 150 บาทนะคะ ให้คนละ 3,000 นะคะ วิธีการจะใช้นะคะก็คือถ้าเราไปเจอร้านที่เราจะใช้สิทธิ์ก็คือกดคำว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ แล้วร้านค้าก็จะมี QR code ให้เราสแกนนะคะ สมมุติเราต้องจ่าย 200 บาทนะคะ เงินจากแอปเราก็จะตัดแค่ 100 บาทนะคะ รัฐก็จะช่วยจ่ายอีก 100 บาทนะคะ อ่ะมาถึงวิธีการดูนะคะว่าร้านค้าในโครงการที่เข้าร่วมเนี่ยที่อยู่ใกล้เราเนี่ยมีโครงการไหนบ้างนะคะ กดไปที่ร้านค้าในโครงการเลยค่ะ แอปก็จะขึ้นมาให้นะคะ ถ้าเข้ามาครั้งแรกนะคะ มันจะมีให้กดว่ายืนยันตำแหน่งนะคะ ให้กดอนุญาตนะคะ อันนี้เราเคยเข้ามาแล้วนะคะ มันเลยไม่ได้ให้กดนะคะ ค้นหาเพื่อนๆสามารถค้นหาจากพื้นที่ใกล้ชั้นก็คือมันจะดูตาม GPS นะคะ ที่เราอยู่ว่ามีร้านไหนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ถ้าเราหาร้านไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะ เราก็กดค้นหาได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นร้านที่อยู่ใกล้เรามาให้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราอยากจะรู้ว่าร้านที่มันขึ้นเนี่ย เราอาจจะไม่รู้ว่าร้านไหนนะคะ เราก็กดเข้าไปดูได้ค่ะนะคะ ในแอปนี้ก็จะมี GPS บอกนะคะว่าร้านร้านนี้ตำแหน่งอยู่ที่ไหนนะคะ เราสามารถขยายขึ้นมาดูได้ค่ะ ถ้าเราไม่รู้ หรือสามารถกดเปิดแมปเพื่อจะไปที่ร้านร้านนี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ขึ้นเส้นทางแสดงว่าร้านเขาไม่ได้ปักหมุดไว้นะคะ หรือ Copy ตรงนี้นะคะ Copy ตรงนี้แล้วไปเปิดใน Google Map นะคะ ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3309
ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ วิธีการค้นหาร้านค้าที่ร่วมโครงการ กลับมาที่แอปของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะรู้ว่าจังหวัดทั้งจังหวัดของเรานะคะ มีร้านไหนเข้าร่วมบ้างยกตัวอย่างจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าจะเลือกเฉพาะร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็สามารถที่จะกดให้มันกรองข้อมูลได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ วิธีการหาร้านที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง แล้วก็วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็คนไหนที่ได้ SMS ยืนยันนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ไม่งั้นคุณจะถูกยกเลิกสิทธิ์จ้า ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ กดติดตามกด Subscribe ช่องตามไปดูตามไปแดก by pizzy นะคะ จะมีเรื่องราวต่างๆมาแชร์ให้เพื่อนๆตลอดเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ